เรียนทำอะไรคะ
วันนี้ ไม้ค่ะต้องทำดอกไม้เป็นมงกุฎเป็นสร้อยคอ
เหรอไหนน้องร้อยยังไงคะไหนร้อยให้ดูร้อยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้หนูทำผิดไปเลย
เหรอทางมัวแต่คุยน้องทำผิดใช่ไหมนายยกยกข้างล่างให้ดูอุ๊ยตกไปนู่นเลยเนี่ย
ใช่
มันตกแล้วเลยดูสิ เนี่ยค่ะ
นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ
แล้วก็เป็นเหมือนหัวของน้องกับเป็นมงกุฎนะคะ สวยงาม
สวยงาม
เป็นสร้อยคอก็ได้ น้องไปเก็บมาเองใช่ไหมคะ
ใช่ไปเก็บมาจากหลังบ้านน่ะเดี๋ยว
เยอะแยะเลยใช่ไหม
เยอะแยะเลย
ลองหยิบมาให้ดูสินี่
นี่เป็นพวกดอกเท่านี้นะคะ แล้วมันจะ
เออ
ถ้าไหนที่ถ้าไหนที่ไว้นานแล้วมันจะเหี่ยวขึ้น
อ๋อเหรอ ต้องเก็บสดๆเลยใช่ไหม
ใช่ต้องเก็บสดๆเลย
แล้วก็ร้อยเลยใช่ไหมคะ
ร้อยร้อยร้อย
ถ้าร้อยผิดมันก็ไม่ถูกต้องถอดใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่รู้ใครร้อยผิดเมื่อกี้นี้ฮะใครใครนะบอกสิ น้องจำได้ไหมอ๋อหนูเหรอหนูร้อยผิดใช่ไหม
<laughs> เหนอเหนอ
หนูก็ต้องถอดใหม่แล้วต้องร้อยคว่ำใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าเราร้อยคว่ำร้อยหงายมันก็จะไม่ถูกใช่ไหมคะ อันนี้เอาเชือกกล้วยใช่ไหมคะ
ใช่เสื้อกล้วยยาวยังกะอะไรอยู่เล่า